มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โพสต์ล่าสุด เวียร์ ศุกลวัฒน์ตอกย้ำความสัมพันธ์ เลิกกันแบบเงียบๆ มีประเด็นมาให้ขาเผือกได้เนื้อเต้นกันอีกแล้วนะคะสำหรับเพจบันเทิงชื่อดังเจ๊มอยร้อยแปด ที่ล่าสุดนะคะ ยี่สิบสี่ ธันวาคมได้ออกมาโพสต์ข้อความสั้นๆ ชวนจับตาว่าด้วยเรื่องของคู่รักดาราที่กำลังเลิกกันเงียบๆค่ะ โดยเพจดังระบุว่ามีดาราคู่หนึ่งนะคะกำลังเลิกกันแบบเงียบๆค่ะ แม้จะเป็นเพียงแค่ประโยคสั้นๆ แต่ก็ทำเอาบรรดาขาเผือกถึงกับหูผึ่ง ตาลุกวาวขึ้นมาทันที พร้อมกับเข้ามาคอมเมนต์ตั้งข้อสงสัยกันยกใหญ่ ว่าหมายถึงคู่ไหน ขณะเดียวกันก็มีหลายคนแอบบ่นเบาๆนะคะว่าเป็นโจทย์ที่ยากมาก เพราะคำว่าดาราคู่หนึ่งเป็นคำที่กว้าง และคู่รักดาราในวงการก็มีไม่ใช่น้อยๆด้วยค่ะ ซึ่งต่อมาเจ๊มอยร้อยแปดก็ได้ออกมาให้คำใบ้เพิ่มเติมว่าสังเกตกันดีๆนะคะ วันนี้ยังดูเหมือนรักกัน นับถอยหลังปีใหม่ตัวใครตัวมัน และเมื่อมีคนถามว่าอันนี้คือบอกเล่าหรือว่าพึมพำกับตัวเอง เจ๊มอยบอกว่ารำพึงรำพันค่ะ สืบเนื่องจากข่าวดังกล่าวชาวโซเชียลหลายคนเข้ามาคอมเมนต์โยงเวียร์แล้วก็เบลล่านะคะ เป็นคู่รักดาราที่เลิกกันแบบเงียบๆตามข่าวที่เพจดังเพจหนึ่งออกมาบอกเอาไว้ก่อนหน้านี้หรือเปล่า ล่าสุดนะคะทางด้านหนุ่มเวียร์ได้ออกมาตอกย้ำความสัมพันธ์ด้วยการโพสต์รูปภาพ พร้อมทั้งแท็กหาเบลล่าค่ะ โดยระบุข้อความเอาไว้ว่า ปีใหม่นี้ไปไหนดี คิดถึงทริปสุดๆไปเลย แต่ต้องขยับน้อยหน่อย แต่หลายๆที่ในประเทศไทยยังเที่ยวได้ตามปกตินะครับ ไปไหนดีคุณ แท็กไปหาเบลล่าแคมเปญค่ะ งานนี้ต้องบอกเลยว่าชัดเจนนะคะว่าทั้งคู่ยังคงหวานเหมือนเดิม ไม่ได้เลิกลากันตามที่เป็นข่าวนั่นเองค่ะ อย่างไรก็ตามคงต้องรอให้ทั้งคู่ออกมาชี้แจงอีกครั้งนั่นเองนะคะ ขอขอบคุณเจ๊มอยและเวียหนึ่งเก้าและขอขอบคุณสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ